สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ กับคนชื่ออุ้มนะครับ กลับมาให้แนวทางสำหรับคอหวยเช่นเคยนะครับ วันนี้มาให้แนวทางหวยฮานอยนะครับ หวยฮานอยนะครับ ประจำวันศุกร์นะครับที่ 15 ธันวาคมนะครับ 2566 นะครับ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับ ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ แล้วก็ฮานอย VIP นะครับ ใช้ได้ทั้ง 4 ฮานอยนะครับ เราคัดมาให้ตามสูตรเช่นเคยนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราคัดมาให้ทุกคนทุกท่านเรียบร้อยนะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับ คู่เจาะก็จับมาให้เช่นเคยนะครับ หวยฮานอยประจำวันศุกร์นะครับ ที่ 15 นะครับ ศุกร์ที่ 15 ธันวาคมนะครับ 2566 นะครับ หวยให้ตามสูตรนะครับ มีหลุดมีเข้า ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เป็นแค่แนวทางประกอบการตัดสินใจของทุกคนทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ไปกันเลยนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ วิ่งบวกรูดนะครับสำหรับหวยฮานอยนะครับ วิ่งรูดที่ 9 นะครับ แล้วก็ 0 นะครับ วิ่งรูดที่ 9 แล้วก็ 0 นะครับ คู่เจาะนะครับ จับให้ที่ 29 นะครับ 39 แล้วก็ 49 นะครับ ไปกันที่หลักศูนย์นะครับ 05 08 แล้วก็ 09 นะครับ นี่คือหวยฮานอยนะครับ ประจำวันศุกร์ที่ 15 ธันวาคมนะครับ 2566 นะครับ ฮานอยเฉพาะกิจ ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ และก็ฮานอย VIP นะครับ ใช้ได้ทั้ง 4 ฮานอยนะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับ ให้วิ่งรูดที่ 9 นะครับ แล้วก็ 0 นะครับ คู่เจาะจับให้ที่ 29 39 49 นะครับ แล้วก็ 05 08 09 นะครับ หวยให้ตามสูตรนะครับ มีหลุดมีเข้า ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เป็นแค่แนวทางประกอบการตัดสินใจของทุกคนทุกท่านนะครับ อีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับคอหวยฮานอยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับเผื่อมีโชคมีลาภมีวาสนาร่วมกันนะครับ โชคดีกันทุกคนทุกท่านนะครับ เฮงเฮงรวยรวยๆครับ สวัสดีครับ